สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูเชอร์พร้อมกับการต้อนรับเดือนตุลาคม สิบ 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 นั่นก็คือ สิบท่าโยคะนะคะ ฝึกง่ายมากๆ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถที่จะฝึกกันได้นะคะ สิบ ครั้งและ สิบ ลมหายใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในท่าที่หนึ่งกันเลย ง่ายแน่นอนการันตีแล้วดีด้วยนะคะ ในสิบท่านี้ก็คือจะเป็นท่าประมาณว่าครอบจักรวาลหัวจรดเท้า ไม่มีพื้นฐานฝึกได้นะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ แยกขาเท่าสะโพกนะคะ หายใจเข้านะ วาดมือขึ้นยืดตัว ยืดตัวให้เยอะๆเลยค่ะ หายใจออกโน้มตัวลงมา ขาตึงได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ โน้มตัวลงมาให้สุด แค่นี้เลย หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ลงมาครั้งที่สอง หายใจเข้าขึ้น ใครมือไม่ถึงเท้าไม่เป็นไรนะคะ ทำไปเรื่อยๆถึงแน่นอน หายใจออกลงค่ะ สาม หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลง สี่ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ห้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออก หก หายใจเข้า หายใจออก เจ็ด หายใจเข้า หายใจออก แปด หายใจเข้า หายใจออก เก้า สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกไป สิบ หายใจเข้าโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกวาดมือลง ท่าที่สองนะคะ เราจะก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง เราจะก้าวเท้าขวาไปด้านหลังนะ อ่า เท้าขวาเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ เหยียดขาตึงทั้งสองข้างเลย หายใจเข้าค่ะ ยืดตัว หายใจออกโน้มตัวลงมาครั้งที่หนึ่ง มือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ แตะที่หน้าแข้ง หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกไปค่ะ สอง ขาตึงสองข้างเลยนะคะ ท่านี้นอกจากยืดขายืดหลังนะคะ ยังช่วยยืดสะโพกด้วยนะ หายใจเข้า หายใจออกลง สาม หายใจเข้าขึ้น หายใจออกไป สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า ไปเข้า ออกลงหก หายใจเข้า เจ็ด ไปเข้า ออกแปด หายใจเข้า หายใจออกเก้า สุดท้ายค่ะหายใจเข้า และหายใจออกสิบ หายใจเข้าค่ะกลับขึ้นมา หายใจออกวาดมือลงทำสลับข้างนะคะ ก้าวซ้ายลงไปเลยเฉียงเท้าไว้สี่สิบห้าเหยียดขาตึงสองข้าง ปรับสะโพกตรงไปด้านหน้าหายใจเข้าชูมือขึ้นค่ะ หายใจออกลงสิบครั้งนะหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกสอง หายใจเข้า ออกลงสาม หายใจเข้า ไปสี่ หายใจเข้า ออกห้า หายใจเข้า ออกลงหก หายใจเข้า ไปเจ็ด หายใจเข้า ออกแปด หายใจเข้า ออกเก้า สุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออกสิบ หายใจเข้าขึ้น โอเคออกวาดมือลงท่าที่สามค่ะ แยกขากว้างนะคะกางแขนออกไปเลยวัดระยะข้อมือกับข้อเท้าตรงกันเปิดเท้าขวาไปด้านหน้ากางแขนไว้หายใจเข้าลึก หายใจออกงอเข่าขวาลงค่ะหนึ่งพยายามเปิดเข่าเข่ากับข้อเท้าตรงกัน หายใจเข้าขึ้น หายใจออกสอง หายใจเข้า ออกสาม หายใจเข้า ไปสี่ หายใจเข้า ออกลงห้า หายใจเข้าขึ้น ออกหก เจ็ด ไปแปด ไปเก้าสุดท้ายค่ะ สิบโอเคสลับข้างค่ะปิดเท้าขวาเปิดเท้าซ้ายออกไปค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออก สิบ ไปเก้า ออกแปด ไปเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สุดท้าย หนึ่งโอเค ต่อมาค่ะท่าที่สี่ หุบเท้าเข้ามานะคะ ชูมือขวาหายใจเข้ายืดตัวไว้ หายใจออกเอนซ้ายค่ะหนึ่งมือซ้ายลูดตามขาไป หายใจเข้าขึ้น ออกสอง หายใจเข้า สาม สี่ ไปห้า ออกหก เข้า เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายค่ะไปสิบ จะเข้าขึ้นสลับข้างชูมือซ้าย ออกลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกสามที่ แปด เก้า สุดท้ายค่ะ แล้วสิบโอเค ทีนี้เอามือนะคะไว้ด้านหลังแปะไว้ แปะไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ขายังกว้างเหมือนเดิมนะ บริหารกล้ามเนื้อหลังหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกหนีบศอกยืดอกโน้มตัวมาครึ่งหนึ่งตัวระนาบกับพื้นหายใจเข้ายกกลับขึ้นมาขนานไม่ใช่ระนาบ ขนานกับพื้นหายใจออกลงครั้งที่สอง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงสาม หายใจเข้า ไปสี่ หายใจเข้าค่ะ ออกลงห้า ใครไหวนะชูมือแขนแนบหู ออกลงหกแขนแนบหูตลอดแขนแนบหูตลอด ใครไม่ไหวอยู่ท่าเมื่อกี้นะ เจ็ด ไป แปด ไปเก้า สุดท้าย ออกสิบ หายใจเข้ายกตัวกลับวาดมือลงหุบขาได้เลยค่ะท่าต่อมานะคะเบสิกที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วคลานค่ะกล้ามเนื้อหลังของเราหายใจเข้า หย่อนท้องลงตามองตรง ออกกงหลังหนึ่ง หายใจเข้าขึ้น ออกกงหลังสอง ไปเข้า ออกสาม หายใจเข้า หายใจออกไปสี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า ไปเข้า ออกหก หายใจเข้า หายใจออกเจ็ด เข้า ออกแปด หายใจเข้า หายใจออกเก้า สุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกไปสิบ โอเคเข้ากลับมาค่ะ ท่าที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ท่าที่เท่าไหร่ละหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกแล้วท่าที่หกใช่ไหม ท่าที่หกค่ะมา แพลงสิบวินาทีนะคะ สร้างความแข็งแรงท้องบอกแล้วหัวจรดเท้าเหยียดซ้ายไปที่สุดนะข้อมือกับหัวไหล่ตรงกันนะคะก้าวขวาตามไปด้านหลังเลยค่ะเกร็งท้องค้างไว้สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวางเข่าลงเบาๆพักชายโพสค่ะ ต่อมาค่ะไปเลย เรามา นั่งแยกขานะคะเอาฝ่าเท้าประกบติดกันในท่าผีเสื้อนะฝ่าเท้าประกบติดกันในท่าผีเสื้อค่ะ โอเค มือวางไว้ที่หัวเข่านะคะเตรียมตัวกดขาที่กระเด้งกระเด้งของเราไว้หายใจเข้ายืดอกหายใจออกก็ยังยืดอกอยู่หนึ่งโน้มตัวไปเท่าที่ได้ค่ะและเอามือกดเข่าลงไปเท่าที่ไหวนะคะช่วยยืดหายใจเข้าขึ้น หายใจออก สองหายใจเข้าขึ้น หายใจออกสาม หายใจเข้า ออกไปสี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า หายใจเข้า หายใจออกไปหก เจ็ด แปด เก้า สุดท้าย ไปสิบ เมื่อสิบแล้ววางมือลงด้านหน้าค่ะ ค้างไว้เลยสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เยี่ยมมาก ทีนี้เราจะทวิสต์ตัวนะคะ เราจะทวิสต์ตัวขายังแบบเดิมเลยค่ะ มือซ้ายไว้ที่เอวด้านหลังนะคะ มือขวา ไว้ที่เข่า หายใจเข้าลึก อย่ายืดตัวไว้ หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายค่ะ หนึ่ง เท่าที่ได้เลยนะ ตามองต่ำไว้ค่ะ บิดตัวเท่าที่ได้เยอะๆ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไป สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้า ออกไป สี่ ห้า ไป หก เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายค่ะ แล้วสิบครั้งไว้นิดหนึ่ง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเค คลายได้ สลับข้างค่ะทีนี้ บิดไปทางขวา มือขวาไว้ที่เอว มือซ้ายไว้ที่เข่าขวา หายใจเข้า หายใจออกไป สิบ เก้า หายใจเข้ากลับมา หายใจออก แปด ไป เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สุดท้ายไป หนึ่ง โอเค ค้างค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง โอเค กลับมาค่ะ แและท่าสุดท้าย สุดท้ายแล้วเห็นไหมท่าสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะ ท่าสุดท้ายของเราเหยียดขาตรงไปนะคะเหยียดขาตรงเหยียดขาตรง มาหายใจเข้าชูมือขึ้นยืดตัวเยอะๆเลยหายใจออกโน้มตัวลงหนึ่ง ได้แค่ไหนแค่นั้นเลยนะหายใจเข้าขึ้นเหยียดขาตรงเอาไว้ หายใจออกลงสอง หายใจเข้าขึ้นค่ะ ออกลงสาม หายใจเข้า หายใจออกสี่ ไปเข้า ออกห้า เข้า ออกหก หายใจเข้า ออกเจ็ด ไปเข้า หายใจออกแปด เข้ายืดออกเก้า สุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกไปสิบ หายใจเข้าย่อตัวกลับขึ้นมาวาดมือลงได้เลยโอเคค่ะเราครบสิบท่ากันแล้วนะคะก็ได้เหงื่อกันไปนะสิบท่าง่ายๆสามารถทำได้ทุกวันนะคะวันนี้นะคะแค่เมื่อก่อนนะตอนที่ครูสอนใหม่ๆครูก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายการฝึกโยคะมันก็ทำให้สุขภาพเราร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมากๆแล้วนะคะแต่วันนี้วัยสี่สิบบวกไม่เพียงพออีกต่อไปนะคะวันนี้ครูเชอเลยมีตัวช่วยนี่เลยค่ะ เอเพรสหงสูตร balance นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรสำหรับการบำรุงเลือดของผู้หญิงทั้งหลายแหละนะใครประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะเลือดข้นเลือดหนืดนะหรือแม้กระทั่งมีตกขาวตัวนี้คือช่วยได้หมดเลยนะคะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีสี่สิบบวกทั้งหลายแหละนะคะตัวนี้ก็จะทำให้นอนหลับดีขึ้นประจำเดือนมาปกตินะคะตกขาวไม่มีอย่างอวัยวะภายในเนี่ยก็คือเป็นการแบบฟื้นฟูบำรุงนะคะแล้วก็ดูแลภายในเนี่ยสวยสู่ภายนอกนั่นเองนะคะตัวนี้บอกเลยว่า work มากๆนะคะตัวนี้ครูทานมาเป็นปีแล้วเนาะแล้วตอนนี้เขาออกแพ็กเกจใหม่ค่ะเป็นแบบกระปุกแบบนี้แปดสิบแคปซูลนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแปดสิบแคปซูลราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแปดสิบแคปซูลนะทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเท่านั้นใครมีปัญหาทานสองแคปซูลใครไม่มีปัญหาอยากจะบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูนะก็แค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนั่นหมายความว่าทานได้สองเดือนกว่าๆเลยเกือบสามเดือนเลยนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆบรรจุเต็มข้างในแปดสิบแคปซูล work มากๆ ทานก่อนนอนนะคะ เมื่อเลือดเราดีแล้วนะ สุขภาพร่างกายภายในของเราก็จะดีอวัยวะต่างๆ ภายในก็จะทำงานดีขึ้นนะคะ ใครวัยทองนะ แล้วก็มีปัญหาวัยทองทั้งหลายช่องคลอดแห้งเอยนอนไม่ค่อยหลับหงุดหงิดง่ายนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสมุนไพรไทยแล้วก็สมุนไพรจีนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจนะไปสั่งซื้อกันที่ได้ Line at sign Empress หกนะคะ เขามีโปรอยู่นะ รีบไปจัดเลยนะคะ ตอนนี้นะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ฝากติดตามการฝึกโยคะของครูไปด้วยกันนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะ การฝึกโยคะก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย